สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรา Trasher Bangkok ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมา react MV
Situationship ของโฟร์อีฟค่
Situationship ของโฟร์อีฟค่ะ
น้องฟีฟน้องฟีฟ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 ่
ะนี หลังจากหายจาก
ฟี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 
Hot to Hot ปะแต่จริงๆ Hot to Hot ก็ไม่ได้แบบ
ไม่ได้นาน
ไม่มี
ว่า
ปะ
MV ชื่อ Situationship คืออะไร
ชอบมาก อ่ะ
พี่สายบอกมาสิ
Situationship แบบเป็นเป็น feel แบบความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน เออ ก็คือทำ
เพื่อนนะนะ
เพื่อนเพื่อนเหรอ
เออก็ feel feel ภาพเพื่อนนะแต่ว่าเหมือนเป็น
เพื่อน
feel ประมาณว่าเราตกลงกันว่าเราจะเป็นเราจะเป็นมากกว่าเพื่อนนะแต่เราไม่ใช่แฟนแฟนกันนะ
ไม่ได้ตกลงว่าเป็นแฟนกันแต่เราก็ไป
อ่า
คือใช่ใช่
กินข้าวด้วยกันเดินจับมือกันซื้อลาบูบูให้
แล้วฉันไม่มีแฟนได้
ใช่
กัน
ฮะ
ฉันไม่มีแฟนได้ไหม
เออแล้วมีแฟนคนอื่นได้ปะ
นี่ว่ามันน่าจะอยู่แต่แล้วแต่ข้อตกลงของแต่ละคน
ซื้อลาบูบูให้กันปะ
มันเป็นความสัมพันธ์แบบใหม่เหรอ
ไม่รู้
ซื้อคายเบบี้ให้
แบบใหม่
เออเขาแบบแบบแบบแล้วฉันก็รู้สึกว่า
กัน ซื้อคายเบบี้ให้กัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
เออ
เนี่ยชื่อเพลงเนี้ยให้คนอื่นอธิบายไม่ได้นอกจากมัน
Based on true story อ่
วัยรุ่นสุด
เออวัย
า
จบ
รุ่นวัยรุ่นวัย
วัยรุ่นสุด
อ่ะ
รุ่นเรา
เออ
มันอาจจะมีแบบ
คิดว่าประมาณนั้น
ประสบการณ์ตรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออเราก็ไม่รู้แต่ว่ามันเราว่าเหมือนแบบคือเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียกอะคือถ้าเกิด
ทำไม
อ่า
สมัยก่อนอะ การเป็นก้ำก้ำกึ่งกึ่งอะ
เขาก็ไม่พูดกันเลยเงี้ย
เขาก็ไม่พูดกันไงมันก็จะเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ไม่มีชื่อเรียกแต่ตอนเนี้ยเขามีชื่อเรียกเลยไงว่า situationship
อ่า
เข้าใจปะเออ
โอเค
โอเคโอเค
ก็คือคำว่าเฟื่อนเนี่ย
อ่า
มีมีมีคำละความสัมพันธ์แบบไหนวะอ๋อ
ก็คือแบบอ่าไม่มันไม่ใช่เพื่อน
situationship ค่ะ
อ่า จะพูดว่าเพื่อนมันก็ไม่ใช่
มาดูว่าน้องฟีบเขาจะร้องเพลงนี้ออกมายังไง
เออ ที่ดาดฟ้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
นี่ใครฮันน่า
เออกรุงเทพเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ มันมีโตเกียวทาวเวอร์นะเนี่ย
แต่ตึกนี้ก็เหมือนตอนแรกก็นึกว่าอยู่กรุงเทพ
ไม่ใช่กรุงเทพแล้ว
แต่ว่าโทนสีแบบเนี้ยไม่ใช่กรุงเทพป่ะ
เออดูก่อนไหม
<laughs> ชอบเดา
เผื่อจะรู้
อ่าดูกันไปจ้ะ
เห็นไหม Situationship ค่ะ
ค่ะ
เปิดเดฮันน่า
สวยจึ้ง ว้
เฮ้ย
โอ้โห
จึ
าว
โอ้โห
งว่าโอ้โหเล็บ
แล้ว
เล็บ
เขาถ่ายญี่ปุ่นแหละ
ญี่ปุ่น
โอ้แต่ละคนไม่เบาเลยเธอ
อ๋อแต่ในช่วงนึงเห็นน้องที่น้องไปญี่ปุ่นก็คือแบบนี่หรือเปล่า
นี่ไง
เนี่ยค่ะแยก
อุ้ยแต่มีห้าแยกชีวิต
อุ้ยเขาของแรงนะถ่ายให้ชิย่าเลยอ่ะ
อุ้ยสวยว่ะ
อุ้ยอันมันโอ้โห
โอ้
ผม
มือเข็มกลัด เก๋มาก
อุ้ยน้องไฟน้องไฟเก๋
อุ้ยไฟน่ารักอะ
โอ้ย
อุ้ยเท
อุ้ยดีม
เท่แล้วเท่อะ
่
าก
เฮ้ยน้องไฟตรงนี้เท่มาก
อุ้ย แสงสวยอะ
อ่า
อุ้ยพี่สาว
อุ้ยสวยนะเนี่ย
สาวเจ้าของบ้านอุ้ย
เออ
อุ้ยสวย
เออ
โอ้ลูกสาวอาอาย
อ๋อมีความเป็นแบบ
ฮาจูกุเป็น
costume แบบเออฮาราจูกุ
อุ้ยเสื้อผ้าอย่างนี้เหมาะกับเขาดีนะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
น้องพันธุ์
จะมามาเดี๋ยวนี้
อืมเพลงท่าเต้น
อุ้ยฉันชอบเสื้อน้องพันธุ์
อ่า
อ่า
อ่ามีการเต้นแบบเป็นวงเป็นมองหน้ากัน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ เออ
โอ้กิฟเขาไม่ได้ลืมเอาออก
โอ้โห
<laughs> เออเนี่ยหนึ่งนะเสร็จแม่แม่ลืมมาอุ้ยฮาราจูกุว่ะ
อุ้ยชิ ชินซุกุฮาราจูกุฮาราจูกุฮาราจูกุ
ชินจูกุฮาราจูกุ
ไม่ค่อยเท่อะ
เอออุ้ยหูอันนี้น่าสวย
ต่อม
โอ้โห
อ่า
เออ
แฟชั่นนะคะ สุดๆไปเลย
เออใส่หูฟังเต้นไปเลย
อืม
โอ้ยพก
โห
กล้ามหน้าทองน้องอ่ะ
ชอบชุดนี้ว่ะ
Situationship เออเนี่ยญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เออ magazine magazine หน่อย
อืม อ้าว หายไป
คอมิกคอมิกมาสิ
อ๋อ
เอ้ย
เออเขาจะไม่ได้พอใจ
อ๋อ
situationship หรอ
เออ
ทำตัวไม่ถูกไงที่เขาบอก
น้องสาว เอออ๋อยังมีอีก
โอ้ยถุงเท้า
นี่ไงเออใส่รองเท้าไม่ชัดเจนนะคะ
อุ้ยเก๋อ่ะฉันชอบฉันชอบฉันชอบซีนนี้
อุ้ยเซ็ตเยอะนะเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออ
คุกเข่าเต้น
เออ มานั่งกินข้าวก็เต้น
โอ้
เฮ้ยเก๋อ่ะเมื่อกี้
มาเก๋มากเลยนะ
โอ้โห
โอ้
โอ้
อุ้ยลุงกิน
โห
โห
น้ำ
เกินมาก
อืม
นักตเน็ต
เออแต่สิ่งน่ารัก
เขาถ่ายที่ญี่ปุ่นเหรอ
ฉันนึกฉันฉันว่าแบบฉันนึกถึง
เออใช่นะ
feel ตอนในนี้เลยเว้ย
อะไร
โฟร์โมดเขาเด็กมีปัญหา
ใช่
เออคือหมายถึงว่าตอนณตอนนี้
อ่าอ่าอ่าโอ
ใน
อ่าคนไทย
เคโอเค
ใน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 
ที่ไม่
จำได้ที่เขาไปถ่ายที่
gen เนี้ย
อ่าถ่ายที่
ญี่ปุ่น
เออ
ญี่ปุ่น
เออใน gen เนี้
ภาพจ
เออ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 
ยมันก็มัน
แบบเออมีภาพจำใหม่ภาพจำใหม่
เออภาพจำภาพจำภาพจำใหม่แล้วถ้าเกิดแบบเอ้ยตอนที่เราทันก็เป็นเด็กมีปัญหาหาพี่โฟ
เออ ตอนนี้แล้วค่ะ
เออตอนนี้เป็นฮันน่าละ
โฟพี่โฟพี่มดก็ปั่นจักรยานไป
ำอืม
เออ
เป็นฮันนาฮันน่า
เธอเขาไปถ่ายให้ยาชิบุย่าจริงๆหรือเขาไปถ่ายแบบชากรีนเหมือนในซี
จริงจริงหนูว่า
จริง
รีส์วะ
จริงแหละ
นั่นนี่
นี่ชอบชอบซีนตาออมในรถไฟฟ้า
นี่ชอบผมดาออมมากเลยที่มีเข็มกัดอ่ะ
รถไฟ
อืม
จริง
สวยอ่ะ
ชอบมากเลยอ่ะ
เออลุคลุคแบบลุคที่เป็นชุดนี้ของทุกคนแบบดู
สวยอ่ะ
เออลุคนี้
แบบเก๋ดิ
สวยเนาะ
ชอบชุดพันด้วยสีน้ำเงิน
สวยอะ
แต่เนี่ยชอบชอบชอบซีนเต้นที่ไปเต้นตรงแม่น้ำแล้วก็แบบ
เออ
เต้นวงกลมเหรอ
เออเต้นตรงแม่น้ำแล้ว
มันจินน
เนี่ยเหรออ่
ก็แบบเนี่ย
ี้กับตอนแรกจะ
า
ใช่แล้วก็แบบ
บอกว่าริมแม่น้ำฮันไม่ใช่คนละประเทศ
ไม่ใช่คนละประเทศ
ต่างประเทศอยู่ญี่ปุ่น
ฉันรู้สึกว่าแบบเออ
สวยดีนะ
ดี
มัน
สวย
ดีดีดี
มันได้ความเป็นมันก็เป็นอีกมันเขาเรียกว่าอะไรมันก็เป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งปะเพราะว่าส่วนไม่แน่ใจว่ะส่วนมากเขาอยู่แต่ในสตูปะวะถ้าของน้องฟีปอะอ๋อมันมีหยดน้ำตาที่ไปทะเลนี่ว่ะ
อืม ก็มีบ้างแต่ว่านี่มันแบบเหมือนเป็นเมืองนอกปะ
อันนี้มันจะได้
เออ
มันแบบ
เห็นแบบ
ออกนะ
ทัศนียภาพปัดแบบ
ใช่มีเห็น
ต่างกัน
แปลกต
ทัศนียภาพเย
ไป
า
อะ
เออ
เออพอมันพอพอนี่ว่าพอมันอยู่ต่างประเทศมันก็มีอะไรให้เล่นเยอะแยะ
ๆเออ
เออก็เออแฟชั่นอีกก็บวกแฟชั่น
มากมาย เออ
แฟชั่นจัด
ความเป็นญี่ปุ่นไป
มากๆแฟชั่นจัดสุด
เออ
นะอ่ะอ่านี่ก็คือสวยไปตลอด
ๆ
สวยสวยไป
เออ
เออ
ตลอดอยู่แล้ว
เป็นสาวฮารา
เออเก๋ดี
เออ
จูกุ
ว่ะ
วัยรุ่นเดินญี่ปุ่นนะเนาะเดินแบบ
น้องฝ้ายที่ใส่กางเกงค่ะฮะส่วนก็เท่
ชิบุย่าฮาราจูกุ
น่ารักเออ
ดีอะนี่ชอบอะแบบ
ชินจู
เออ
โตเป็นสาวขึ้นนะแล้วก็แบบเสื้อเสื้อผงเสื้อผ้าก็คือจัดขึ้น
อืม
ไปเรื่อยๆตัวแม่
เรื่อยๆเลยอะ จริงเปรี้ยวเปรี้ยวไปเลยค่ะ
ค่ะ
เนาะ
เออ
เหมือนแบบ
แครี่ได้
งานภาพแบบเป๊ะมากเลยอ่ะอันเนี้ยสวยว่ะ
เอองานนี้สวย
เออ
เหมือนเราก็ไม่รู้สึกว่า
เพลงก็
4EVE เขาได้พักกันเลยเหมือนกันนะ
ไม่พอ
ไม่เคย
ไม่ได้พักเลยอะออกเพลงโชว์โชว์โชว์ออกเพลงโชว์โชว์ออกเพลงอย่างเงี้ย
นี่ก็เพิ่งรู้สึก
จริงว่ะ
เออ
เรื่อยๆเลยอะ
อืม
เออ
เก่ง
จริง
จะบอกว่าเนื้อเพลงก็คือแบบเนาะ
ใช่ก็คือตามที่ตามที่น้อง
หรอที่ว่าว่า
เออ
อธิบาย
ไอ้บอกแต่
ว่าสถานการณ์ไม่
situationship
สถานการณ์ไม่ชัดเจนแต่ว่าฉันรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบเนี้ยมันก็คือในสถานะเนี้ยก็คือมีคนต้องการมากกว่ามากกว่าการที่เป็น
ชัดเจน
มากกว่าเป็น
ใช่ฉันไม่ชอบ
situationship ไง
situationship
อืม
เออ
ฉันไม่ชอบบอกมาเดี๋ยวนี
บอกมาเดี๋ยวนี้นะอยู่
มันไม่ได้หนีเยอะ
้ไม่ชอบความ complicated
เออแต่จริงๆแล้วการที่มันเกิด
ไม่ชอบความไม่ sure ไม่ชอบความไม่ sure
Not sure
ไม่ sure
สถานะแบบยังไม่ sure ค่ะยังไม่ sure
แล้วอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อจินนี่ผักจินนี่พักจินนี่พัก
อ๋อที่นี่พักที่อยู่ยับเหรอ
น้องจีนี่พักออกแล้ว
เขาเออเขา
อ๋อเขียน
อ๋อ
จีนี่พัก
เพลง
อ๋อ
เขียนเพลง
เออเก๋
เก๋
เออ
เป็นสถานการณ์
ไม่ชอบ
ขอโทษ ยังไม่ sure ค่ะ
ยังไม่
เออเป็นสถานการณ์ที่
ยังไม่ sure
sure
ยังไม่ sure
ยังไม่ sure
ยังไม่ sure ว่าอยากจะเป็นแฟนหรือเปล่า
เออยังไม่ sure
Not sure
เออ
Don't lie me
เออ
เออ
ตัวแม่จริงอ่ะตัวแม่จริงนะตัวแม่ T-pop นะต้องให้นะ
สวยนะภาพสวยภาพสวยเออ ใช่ต้องให้
ต้อง
ที่หนึ่ง
ต้องให้จริง
ให้นะเห็นโตเกียวทาวเวอร์แล้วเนี่ย
โตขึ้นเรื่อย
สวยอ่ะ นี่แอบรู้สึกว่าแบบเอ็มวง
อืม
MV มันเหมือนแบบก็เนียบขึ้นเรื่อยๆอ่ะแบบ
ๆใช
เออเขาเขาตัวแม่แล้วไง
หน้าผ่มก็เนียบขึ้นแบบเป๊ะปังขึ้นแบบ
เขาเรียกว่าอะไรก็ตาม
ไม่มีไม่มีอะไรให้ติอ่ะ
ตามซีน้องอ่ะไม่รู้จะพูด
เออ ใช
อืม
ยังไง่ตามซีน้องว่าซีใหญ่ขึ้นแล้วอ่ะ
เขาก็แบบ น้องดังและยิ่งดังก็ยิ่ง
ยิ่งแบบเออยิ่งมี
ใหญ่
ทำแบบให้ให้ให้แฟนคลับได้เห็นผลงานที่ดีๆขึ้นไปเรื่อยๆไง
พัฒนาเออยิ่งดี จริง
นะคะแบบเอาแบบให้แบบผู้บริโภคได้คุ้มค่านะคะ
อืม อืมได้คุณค่า
เออ เออ
ค่ะ
คุณภาพที่ดีนะคะ
<laughs> โอเคค่ะ
โอเ
อ่ะโอ
โอ
ค
เค
เคค่ะ ถ้าใครดูแล้วเป็นยังไงนะคะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไหม
กด subscribe ทุกช่องทางของที่ Trasher มีเลยนะคะ
เก่งมากค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สวัสดี
บ๊ายบา
ค่ะ
ค่ะ
ย
สวัสดี